กราบสวัสดีพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงควายทุกท่านครับ มื้อนี้ผู้บ่าวนายฮ้อยสิพามาเบิ่งควายแม่บล็อกงามๆครับพี่น้องครับ แม่นี่สูง 137 บวกลบเด้อพี่น้องเด้อ เคยมีลูกมาแล้วสองโต สถานะท้องว่าง รอผสมเด้อครับ ผู้ใดเอาไปใส่พ่อใหญ่ๆนี่ ลูกออกมาบ่เตี้ยแน่นอนครับ แม่ก็ 137 แล้ว ลูกต้องออกมางามครับผม หางยาวๆ หางเกือบลากดินเด้อพี่น้องเด้อ แม่นี่เพิ่นเป็นสายอ่างครับผม ควายสายอ่าง เนื้อหนัง หน้าเขาเพิ่นก็เปิดงามพี่น้องเอ้ย เอาไปเป็นแม่บล็อกแม่พันธุ์ประจำคอกสบายเลยครับ เอาไปพัฒนาต่อยอดเอา ราคาเพิ่นก็ฮ้องไว้ 75 คะแนนครับผม กับความสูง 137 บวกลบ โตใหญ่ๆ อ่างๆ 75 คะแนนต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งลำโตครับผม บ่ได้ถือเป็นควายอ้วนเด้อครับ ยังเห็นมีโครงกระดูกอยู่ ถ้าอ้วนเกินไปอะสิผสมติดยากครับ อันนี้กำลังพอดีเด้อพี่น้อง ที่เห็นเพิ่นโตใหญ่ๆจั่งซี้คือเพิ่นอ่าง เป็นควายอ่าง สายอ่างครับ เบิ่งทางท้ายครับผม ท้ายเต็มดี ท้ายมนดีครับ กกหางใหญ่ๆเลย หางใหญ่หางยาว หางบ่ดอกบ่ด่างเด้อพี่น้องเด้อ รับประกันตำหนิตำโคนครับผม กระดานหลังเป๋ๆเลย โอ้ ท้ายเพิ่นเปิดกว้างดีครับ เป็นควายโครงสร้างใหญ่ครับพี่น้องครับ นมสี่เต้า นมบ่มีตำหนิ นมบ่มีติ่งเด้อ รับประกันฮอดการกินหญ้าครับ <laughs> คันได้ก้มแล้วบ่อยากเงยเลยพี่น้องเอ้ย กินหญ้าเก่งแม่นี่ หน้าเขาก็เปิดงามดีครับ หน้าโหนกกะโหลกใหญ่นี่ ปากก็ใหญ่ กินหญ้าก็เก่งครับพี่น้องเอ้ย มาเอาไปเลี้ยง ไปพัฒนา ไปใส่พ่อพันธุ์ดีๆครับ พ่อพันธุ์ที่เฮามักหั้นละ พู้น หญ้าสั้นๆเหี้ยนๆก็เล็มกินเนาะ เบิ่งใกล้ๆเด้อพี่น้อง ตาช้างครับ เบ้าตาช้าง ตาใหญ่ดี ตาเป็นทรงนกเหยี่ยว ตาแต้มแก้มจ้ำดีเด้อ คอสองอ่องผูกโบ เอิกบักพร้าวก็ใหญ่พี่น้อง ถุงเท้าขาวสี่ขาครับผม กำไลหลังเด้อ กีบเล็บกีบเท้าดีเด้อครับ เล็บบ่คีกันบ่ซ้อนกันครับผม เพิ่นมีขวัญสองทางนำพี่น้อง นี่เบิ่งโลดดั้งจมูกเพิ่น เป็นควายหน้าโหนกครับผม หน้าไทยๆ แหมครับ บ่แม่นเสริมดั้งเด้อนี่ เพิ่นตั้งเป็นจั่งซี้ครับ <laughs> พันธุกรรมเพิ่นดี เอาไปใส่พ่อสูงๆ งามๆ พี่น้อง ลูกรับรองว่าได้เข้าสนามประกวดแท้ คันแม่งามปานนี้ เอาไปใส่พ่อดีๆ เขา บ่ผิดหวังดอกครับ ป๊าดโธ่ ควายหยังมาโครงสร้างดีคักแท้พี่น้องเอ้ย โทรมาต่อรองกันได้ครับ 0995055470 ผมสิขึ้นเบอร์ไว้ให้อยู่หน้าจอเด้อ มีรถส่งฟรีฮอดคอกฮอดหลักเลยเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องคิดยากเรื่องรถรับส่งครับผม <laughs> มีรถส่งฟรี บรรยากาศยามมื้อเช้า กับความแห้งแล้ง <laughs> แล้งคักครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ